วันนี้เราพามาดูบุก ที่ปลูกใส่กระถางต้นหัวเล็กไว้นะคะ เรามาตามดูว่าเราปลูกเดือนนี้ กันยา วันที่วันที่สองกันยา เราปลูกวันที่สองกันยา หัวเล็ก ปลูกหัวเล็กพร้อมหน่อ เรามาตามดูว่าเขาจะเจริญเติบโตแบบไหนนะคะ เพราะว่าปกติเดือนกันยามันจะมันจะเริ่มหมดเวลาปลูกแล้วนะคะ มันจะเป็นฤดูของของบุกลงหัวแล้วนะคะ เป็นหัวนะฤดูเป็นหัว กันยาตุลานี้ทิ้งตัวแล้วนะคะ ตุลาพฤศจิกาเริ่มทิ้งตัว เริ่มหัวแก่ ตุลาพฤศจิกาธันวา เก็บกู้หัวได้แล้วนะคะ แต่นี่เราเพิ่งปลูกวันที่หนึ่งวันที่สอง กันยาเราจะมาดูว่า เราจะศึกษาดูเขาว่าเขาจะ เขาจะเป็นยังไงนะเขาจะทิ้งตัวไหม เพราะเราปลูกใส่กระถางเราก็จะรดน้ำนะ ปลูกใส่กระถางแล้วเราก็จะรดน้ำเขา แล้วเราจะดูว่าเขาทิ้งตัวไหมเขาจะ แตกยอดไหม นี่คือ บุกหัวเล็กหน่อเล็กนะคะ เรามาปลูกใส่กระถาง เรามาศึกษาไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งจะเริ่มศึกษา เริ่มศึกษาชีวิตบุกจริงๆจังๆนะคะ ทุกปีเราไม่เรามีแต่ปลูกธรรมชาติเราไม่เคยศึกษาเขานะ แต่ทุกปีเราก็จะขุดต้นเล็กข้างแม่ออกปลูกทุกปีนะคะ ขยายขยายทุกปี นี่หน่อหน่อเล็กๆกำลังออกหน่อ ปลูกด้วยหัวนะคะ ปลูกด้วยหัวเล็ก ปลูกด้วยหัวเล็กพร้อมหน่อ หน่อกำลังเกิด เรามาศึกษาดูไปด้วยกัน เราปลูกวันที่สอง กันยา กันยายนนะ เรามาศึกษาไปด้วยกันนะ วันที่สองกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราปลูกหัวเล็กพร้อมหน่อใส่กระถาง แล้วเราจะดูการเจริญเติบโตของเขาไปเรื่อยๆ เวลาทิ้งตัวเขาจะทิ้งไหม เราจะลดน้ำไปเรื่อยๆ เราจะลดน้ำเขาว่าเขาจะทิ้งตัวไหม เพราะถึงเวลาเนาะธรรมชาติของเขาเขาจะ เข้าฤดูหนาว ฤดูหนาวฤดูแล้งเขาจะทิ้งตัวนะ เขาเป็นพืชล้มลุกนะคะ บุกเป็นพืชล้มลุก เหมือนกันกับอีลอก ขึ้นขึ้นก็เหมือนกัน ขึ้น มีนาเมษาเนี่ยฝนใหม่เนี่ย อีลอกก็แทงหน่อเนาะอีลอกจะออกก่อนบุกนะคะ แต่ถ้าเราให้น้ำมั่นใจว่าเขาต้องขึ้นไวใช่ไหม เราแต่ก่อนเราไม่เคยให้น้ำนะคะ เราปลูกธรรมชาติในป่า ในโคกหนองนาเรานะคะ เราขยายเต็มโคกหนองนาเราเขาก็จะขึ้นธรรมชาติ ฤดูฝนก็ขึ้นมา ฤดูแล้งก็ยุบไป แต่ปีนี้เรามาศึกษาแบบปลูกใส่กระถางเลยนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งเราเราปลูกหัวใหญ่นะคะ ใส่กระถาง ตอนนั้นเราก็ลงคลิปให้ดูเนาะ เราปลูกหัวใหญ่ใส่กระถางแล้วเรารอดูว่า เราจะรดน้ำตลอดนะคะ เรารอดูว่าเขาจะทิ้งตัวไหม เราอยากศึกษาว่าถ้าเราปลูกทั้งปี ให้น้ำทั้งปีเนี่ย เขาจะอยู่กับเราไหมแบบไม่ทิ้งตัว แล้วเขาจะลงหัวไหม เขาจะเกิดหน่อให้เรากินไหม เราลดแล้วเขาจะแทงหน่อไหมเนี่ย คือเพิ่งจะศึกษานะคะ เรามาศึกษาไปด้วยกัน มาติดตามศึกษาต้นบุกไปด้วยกันนะคะ ชีวิตบุกพืชล้มลุกแต่เราจะปลูกรดน้ำนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาดูชีวิตบุก เข้ามาดูการศึกษาบุกของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ